สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่ที่ 6 บ้านแหลมพรหมเทพตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะหลาย ๆ คนก็อาจจะเห็นนะคะว่าวันนี้นะคะเรามาในโครงการการกำจัดขยะแหล่งเพาะพันธุ์พาหะนำโรคนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้ทำในหมู่ที่ 6 บ้านแหลมพรหมเทพนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าในหมู่ที่ 6 ของเราเนี่ย หลังจากที่เราได้ลงไปสำรวจนะคะว่ามีสิ่งใดที่ในหมู่ที่6เนี่ยเกิดขึ้นบ้างก็คือขยะเปียกเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก็เลยได้ไปปรึกษากับทางทีมพี่เลี้ยงค่ะ ก็ตกผลึกกันว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เพราะว่าขยะเปียกในหมู่ที่6เนี่ยเยอะมากนะคะ ทางพี่เลี้ยงก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนขอโครงการจากงบประมาณสสสนะคะ เราตั้งทีมงานของเราขึ้นมานะคะ ก็ปรึกษากันในหมู่ที่ 6 ว่าเราจะตั้งทีมงานอย่างไรนะคะ ทางหมู่ที่ 6 ก็เลยว่าของเราก็มีทั้งจิตอาสา มีอสม มีอพม มีชรบ รวมทั้งชาวบ้านที่สนใจในด้านนี้อยู่นะคะ เราก็เลยชักชวนมา เราก็เลยมาแบ่งทีมกันเลยว่าเราสามารถแบ่งกันได้กี่ทีม หลังจากนั้นก็ได้ลงไปทำแบบสอบถามแล้วก็นำมาประมวลนะคะ เพราะว่าเราทำแบบสอบถามแบบเชิงปริมาณนะคะ ก็คือ100 กว่าคนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอ่ะก็คืออยากจะลดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แล้วก็คืออยากจะเอาขยะไปไว้ที่อื่น เพราะว่าทุกไว้ที่บ้านเนี่ยเป็นพาหะนำโรคของเขาเพราะมีทั้งยุงลาย มีทั้งหนู มีทั้ง ตะขาบอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าจะทำยังไงดี แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าแบบนั้นเราไปให้ความรู้เขาดีกว่า เราก็เลยได้ลงมาปรึกษากับทางทีมพี่เลี้ยงเทศบาลอีกว่า ถ้าเราจะให้ความรู้นี่เราจะทำยังไงเขาก็บอกว่าแนะนำให้เราไปหาทีมวิทยากรนะคะเราก็ได้ทีมวิทยากรมาให้ความรู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ลงไปสำรวจปุ๊บเราก็ได้ ลงมาทำกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราก็ลงมาทำแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเกิดว่าเรารับบริจาคขยะได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อขยะพวกรีไซเคิลอะไรแบบนี้เราคงไม่มีเงินที่จะไปซื้อ ก็เลยขอรับบริจาคขยะนะคะ เราก็เลยได้ชาวบ้านนะคะมาบริจาคตั้งแต่ขวดพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ ค่ะและถามว่าเรานำมาบริจาคแบบนี้เนี่ยแล้วเราจะมีความสุขยังไงในเมื่อคนนี้เอามาให้เขาก็ต้องการที่จะได้เงินอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็สอบถามความสมัครใจของทุกคนนะคะว่าถ้านำมาให้แล้วเราไม่ได้ซื้อนะ เราก็รับบริจาคทุกคนก็เห็นด้วยนะคะ แล้วเขาก็อยากจะทำผ้าป่าค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องการที่จะลดนะคะลดพาหะนำโรคในหมู่บ้านของเราเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ นี่คือจุดไฮไลท์ของเราเลย เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเราขอทำเป็นถังขยะไม่มีวันเต็มได้ไหมซึ่งถังขยะนี่ก็คือว่าเราทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราไปรับบริจาคถังนะคะ ถังสีหรือถังอะไรก็ได้เนี่ยมาเจาะรูด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คนที่จะทำก็คือ 15 คนก็คือ 15 คนของเราที่เป็นคณะทำงานนี่แหละค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้เขาเนี่ยนำก็คือเศษอาหารพวกนี้ก็คือจะเป็นปุ๋ยนะคะ หลังจากที่ว่ามาเป็นปุ๋ยก็คือจะทำให้ต้นไม้เติบโต และทำให้ ต้นผักอะไรที่ปลูกไว้เนี่ยก็คือไม่ต้องผ่านเขาเรียกว่าสารเคมีนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้สารเคมีเลย เพราะว่านี่ก็คือเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือลดโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็ให้ความสนใจนะคะ เราก็เลยบอกว่าถ้าชาวบ้านไหนสนใจให้มาลงชื่อเบอร์โทรกลับ เดี๋ยวเราจะนำทีมงานเนี่ยลงไปขุดหลุม แล้วก็จะฝังให้ แล้วก็จะแนะนำวิธีการให้นะคะ ได้เห็นนะคะว่าเราได้นำขยะที่เขานำมาบริจาคนี้เอาไปขายเนี่ยเขาก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าคนที่เราลงไปช่วยก็คือพ่อแม่แล้วก็ญาติๆของเขานะคะ ก็คนไว้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าช่วยดูใน TikTok นะคะ ให้กับหมู่ที่ 6 บ้านแหลมพรหมเทพด้วยนะคะ ขอฝากหมู่ที่ 6 บ้านแหลมพรหมเทพตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตไว้ด้วยนะคะ